เริ่มต้นจากสถานีตำรวจทางหลวงพะเยานะคะ มาจากทางเส้นเชียงรายพะเยา จากจุดนี้ไปที่ตลาดมณีรัตน์นะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที ถ้ารถไม่ติดนะคะ เราจะขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ เจอข้างหน้าเป็นไฟแดง แยกไฟแดง ที่หนึ่งอะค่ะเขาเรียกแยกบ้านร่องห้านะคะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ จากจุดนี้เดี๋ยวเราจะเหวี่ยงขวานะคะ ค่ะเจอไฟแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะออกขวา เพื่อจะไปยูเทิร์นนะคะ เพื่อจะไป ยูเทิร์นนะคะ ที่ตรงตลาดมณีรัตน์อะค่ะ ตลาดมณีรัตน์เป็นตลาดสดตอนเย็นนะคะ มีอาหารสดทั้ง ที่เป็นของชาวบ้านเอามาขายกันนะคะ แล้วก็มีบางส่วนที่รับมาจากต่างจังหวัด ถ้าเกิดตรงไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นทางตรงสายไป เข้าเข้าลำปางค่ะ แต่ถ้าว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราจะเข้าไปในตลาดในตัวเมืองพะเยานะคะ ทีนี้เราจะเข้าไม่ถึงนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกตลาดมณีรัตน์นะคะ อ่า เราจะเลี้ยวขวาเพื่อเข้าไปใน กลับรถนะคะ ถ้าตรงไปจะเข้าไปในตัวเมืองไปวัด พระเจ้าตนหลวงไปไหว้ อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง แล้วก็ชมกวานพะเยาค่ะ เป็นตัวเมืองพะเยานะคะ ถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นสายพะเยาลำปาง แต่เราจะหยุดเลี้ยวตรงนี้นะคะ หยุดเทิร์นตรงนี้ เพื่อชมเข้าในตลาดตรงนี้ค่ะ ด้านหลังนี่เป็นตลาดสดนะคะ เราจะเข้าซอยข้างๆอะค่ะ ข้างๆหน้าปั๊มน้ำมันนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดท่านรัฐมนตรีนะคะ ไม่รู้ว่าทางจะเข้าได้ตรงถึงขนาดไหน เพราะว่าตรงทางเข้าซอยที่จะเลี้ยวเข้าในหมู่เข้าในแปลงตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นบ้านของรัฐมนตรีอะค่ะ ธรรมนัสพรหมเผ่าเนาะ ไปเขียวแล้วค่ะ เราเลี้ยวนี้นะคะกลับรถค่ะ กลับรถกลับรถรอแป๊บนึงนะคะ กลับรถกลับรถ อ่าค่ะเราจะเลี้ยวเข้าไปข้างในตลาดนะคะ อ่าฝั่งซ้ายมือเป็นตลาดสดนะคะมีมีกับข้าวทุกชนิดอะค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกทำเป็นกับข้าวสุกหรือว่ากับข้าวเป็น นี่ค่ะข้างหลังตลาดนะคะอันนี้เราจะเข้าไปข้างหน้านะคะ เราจะตรงไปเรื่อยๆค่ะ ฝั่งขวามือนี้เป็นบ้านท่านท่านรัฐมนตรีนะคะธรรมนัสพรหมเผ่า แปลงนี้นะคะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายค่ะ วันนี้มีรถเยอะแยะค่ะ เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยุดตรงท่าเรือโบราณตรงนี้นะคะท่าเรือป่าฉำฉานะคะ ตรงนี้ค่ะตอนนี้เป็นท่าเรือป่าฉำฉานะคะ